สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ชมน้องหง ชมบรรยากาศธรรมชาติกลับบ้านนะคะ แอดจะเปียกฝนไหมคะทุกคน ดูค่ะ ฝนมืดมาหมดแล้ว ดู ดำไปหมดเลยค่ะพี่น้อง ไปค่ะกลับบ้านเดี๋ยวเปียกฝน โอ้ย ปั่นจักรยานกลับบ้านนะคะทุกคน โอ้ยฝนลงเม็ดพี่น้อง คอยสิเปียกฝนบ่นี่ เบิ่งดูค่ะมืดมาเบิด โอ้ยบางหานตัวนั้นดูค่ะ ใหญ่ๆฝนตกจังสี่ก็เฮ็ดบ้านกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ โอ้ยเป็นหากคนอยู่นี่ โอ้ย ลงเม็ดแล้วพี่น้องให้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 น้องนวล หน้าหนาวนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้พี่ๆเพื่อนๆชมสักเท่าไหร่นะคะ ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกคน ชมธรรมชาติบรรยากาศไปก่อนค่ะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ คุณนะ คอยสิเปียกฝนบ่พี่น้อง เสื้อก็เอามานะคะเนี่ย แต่ไม่ได้ใส่ <laughs> ไม่คิดว่าฝนมันจะตก แต่มันก็มืดอึมครึม จับห่านไปลาบปะเย็นนี่ เอาไปลาบสักโตหนึ่ง โอ้ย ดอกไม้ในบ้านผลคืองามแต่พี่น้อง สีเหลืองอ้อยๆอยู่ อ่า เบิ่งค่ะ นี่ถ้าโตใหญ่ๆคงสิอ้วนหนาดูเลยเนาะ เบิ่ง คุณน่ะ เพิ่นกินหญ้า เบิ่งทางนี้ กางปีกออกมาเฮ็ดหยังนั่น ได้สักโตงเนาะ สดๆเนื้อคงสิหวานเนาะพี่น้อง ว่าไปเนาะ ลาบไม่อยากกินเท่าไหร่อยากกินอยากกินผัดเผ็ดไหม ผัดเผ็ดใส่หน่อไม้ส้ม ใส่หน่อไม้ดองอ่ะพี่น้อง รู้จักไหมคะหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้ม นี่คือ ยูทูบเบอร์ ถ่ายได้ ถ่ายได้ทุกอย่าง ไม่มีก็ถ่าย มีก็ถ่าย <laughs> โอ้ย ข่อยก็เว้าเล่นเว้าหัวอยู่นี่ล่ะ <laughs> เอ้ย เปียกฝน สิสมน้ำหน้าเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าหัวม่วนไปเนาะพี่น้อง ไปซีเรียสเฮ็ดหยัง ชีวิตคนเฮานี่มันสั้น เบิ่งดอกไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย สวยจังเลย เดี๋ยวเขาจอดตรงนี้หน่อย ชมดอกไม้หน่อย ชมดอกไม้นะ ชมดอกไม้หน่อยค่ะพี่น้อง ดูค่ะ สวยสวย สวยจังเลย สีเหลือง สีเหลืองกับสีขาว นี่ สวยมาก ว้าว สวยมาก ดูค่ะ ดอกสีเหลืองก็สวย สวยมากๆเลย สวยกว่าดอกสีขาว ดูค่ะ ต้นไม้นี่เขาก็ตัด พอมันแตกพุ่มก็สวยนะ เออค่ะ สวยมาก สีเหลือง ดอกไม้แรกของปีนะคะ ดอกไม้แรกของปี ใช่ อุตส่าห์เสียฮัลโหลน้ำกับว่าเสียน้ำข่อยเนาะ อ้าว ข่อยบ่ได้เปิด ข่อยบ่ได้เปิดจักรยานค่ะพี่น้อง โอ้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  โอ้ย โอ้ย ขอโทษด้วยค่ะ ถือกล่องบ่ดี จะว่า จะถือคนบ้า ซ่าคนเมาเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะตะเวน ดวงตะเวนยังขึ้นทางทิศตะวันออกก็แม่นตัวเนาะ หญ้าไอ้นี่เหมือน เหมือนหญ้าแฝกบ้านเราเนาะ โอ้ยฝนลงเม็ดพี่น้อง ไปไปค่ะ เมียบ้าน จะจะลงแห้งเด้อฝนเอ้ย เวลาแนมไปเห็นนกหยอกกันเป็นตาฮักเป็นตาฮักพี่น้อง เบิ่งค่ะน้ำมันขึ้นมาฮอดพี้เลยเด้อพี่น้อง ตกหลาย ฝนลงเม็ดพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ยมืดมา หน้าทุ่งห้องหน้าทุ่งห้อง ดูค่ะ น้ำ เต็มไปหมด เรามาจบคลิปตรงนี้นะคะท่าเรือ นี่ ชมท่าเรือ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you to everyone ขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ ลงแล้วค่ะ เพราะว่าฝนมา เบิ่งค่ะพี่น้อง